โรเบิร์ต ดอกมะดัน หรือที่รู้จักกันในชื่อโรเบิร์ต สายควัน ชื่อจริง ไพฑูรย์ พุ่มรัตน์ นักแสดง และนักแสดงตลกชาวไทยเชื้อสายอเมริกัน โรเบิร์ต ดอกมะดัน เกิดวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2508 เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย เสียชีวิตวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2563 54 ปี โรงพยาบาลเสรีรักษ์ 1 แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย อาชีพ นักแสดง นักแสดงตลก ยูทูบเบอร์ ประวัติ โรเบิร์ตมีชื่อจริงว่า ไพฑูรย์ พุ่มรัตน์ ชื่อเล่นว่า มัง แต่จะรู้จักในชื่อโรเบิร์ต สายควันเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2508 ในชุมชนแออัดย่านบางเขน มีพ่อเป็นชาวอเมริกันผิวดำแอฟริกัน อเมริกัน และแม่เป็นชาวไทยจากจังหวัดอ่างทองที่อาศัยอยู่ณลำคลองเตยต่อมาพ่อและแม่ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่อเมริกาทิ้งให้เขาและน้องสาวอีกหนึ่งคนต้องอาศัยอยู่กับยายที่ประกอบอาชีพหมอนวดแผนไทยเขาและน้องสาวจึงต้องทำหน้าที่หาลูกค้าให้กับยายตามห้องเช่าต่างๆ ในวัยเด็กไพฑูรย์ไม่ได้เรียนหนังสือและติดกับเหล่าอบายมุขตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งพ.ศ. 2520 ไพฑูรย์ในวัย 12 ปี จึงเริ่มต้นประกอบอาชีพอย่างจริงจังด้วยการเป็นกระเป๋ารถสองแถวสาย สะพานใหม่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจนทำให้ได้สนิทกับวันชาติ พึ่งฉ่ำ หรือ หนู คลองเตย ดาวตลกระดับตำนานผู้ล่วงลับไพฑูรย์เริ่มต้นอาชีพในวงการเนื่องจากน้าสาวซึ่งมีสามีเป็นเจ้าของโรงลิเกคือบุญชู แสงเพชร โดยทำหน้าที่เล่นเครื่องดนตรีอย่างระนาดและกลอง ได้ชักชวนให้เขามาเป็นมือระนาดและมือกลองในคณะลิเกของบุญชูต่อมาจึงได้เลื่อนขึ้นเป็นตัวโจ๊กประจำคณะ จากนั้นไพฑูรย์ได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการตลกอย่างเต็มตัวเมื่อ โจ้ สายัน ดอกมะดัน รุ่นพี่ในวงการลิเกซึ่งตอนนั้นได้ไปอยู่ในคณะของ ดี ดอกมะดัน ได้ชักชวนให้เขาไปอยู่กับคณะมันจะหา ของ ชา ชิงฉับ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อคณะเป็น บิ๊กแชมป์ เนื่องจากในคณะตัวตลกไม่พอ ต่อมาไพฑูรย์ได้ย้ายมาอยู่กับคณะ ดี ดอกมะดัน ในตำแหน่งตัวปูจนเริ่มมีชื่อเสียง และเงินทองแต่เพราะถูกชักชวนจากเพื่อนที่ติดยาเสพติดทำให้เขาติดยาเสพติดจนเคยถูกจับเข้าคุกทำให้อนาคตในวงการบันเทิงของเขาแทบจะจบสิ้นลงไพฑูรย์จึงตัดสินใจเลิกยาอย่างเด็ดขาดประกอบกับได้รับโอกาสจากชาติชัย จำเนียงกุล หรือบอน เชิญยิ้ม ให้กลับเข้าสู่วงการตลกด้วยการให้เข้าร่วมคณะตลกของเขาจนกลับมามีงาน และมีชื่อเสียงอีกครั้ง ชีวิตส่วนตัว แต่งงานแล้ว มีลูกสาวชื่อ กัลยาณี พุ่มรัตน์ ไพฑูรย์ได้เข้ารับการรักษาผ่าตัดมะเร็งปอด จนหายดี และได้ตรวจพบวัณโรคเมื่อวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2563 ในวันถัดมา คือวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 บอล เชิญยิ้ม ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า คุณโรเบิร์ต สายควัน เสียชีวิตแล้วด้วยโรคแทรกซ้อนวัณโรคปอดหลังจากรักษาโรคมะเร็งปอด